ศรัทธาวาจาสิทธิ์ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 คำทำนายเกี่ยวกับวงการบันเทิง ซึ่งได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในวงการบันเทิงนั้นจะมีทั้งข่าวดีและไม่ดี ในด้านข่าวดี อาจจะมีนักร้องนักแสดงหลายๆท่าน ประสบผลสำเร็จ และนำชื่อเสียงโด่งดังให้กับประเทศไทย ในด้านที่มันไม่ดี หมอปลายพรายกระซิบได้ทำนายว่า วงการบันเทิงจะมีการเสียชีวิต จากอุบัติเหตุ และเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ของดาราที่มีชื่อเสียง
วงการบันเทิงบ้างวงการบันเทิงจะมีข่าวร้ายไหมเพราะปีที่ผ่านมามีข่าวร้ายหลายคนที่เราเชียร์ก็เลิกรากันแล้วก็มีข่าวดีมากมายมหาศาลคนแต่งงานกันคนที่เราเชียร์แต่งงานในปี
ค่ะ อืม ใช่
2565 วงการบันเทิงจะเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็มีผสมกันนะคะคิดว่าแต่งก็เยอะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าน่าจะอัดอั้นกันมานาน ท่านโยมบอกว่าแต่เรื่องของการเสียชีวิตมีทั้งจะเห็นในเรื่องของอุบัติเหตุและเรื่องของโรคภัย
ดาราดังไหม
ถามว่าดังไหมก็มีชื่อเสียงคนรู้จัก
ณเดชน์ญาญ่าจะแต่งงานกันไหม
อันนี้ไม่ทราบหนูต้องดูดวงเขา
ท่านโยมไม่ได้บอก
ใช่ ท่านโยมไม่ให้ดูถ้าไม่มีวันเดือนปีเกิด ใช่
ปี 2565 ก็จะเป็นเหมือน 2564 จะมีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบเศร้าสร้อยเหมือนปี 2564
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ65ก็ยังจะแบบมีคึกคืนอะไรให้เห็นอยู่เยอะพอสมควรค่ะ
ครับ